ท่านสามารถ สแกนลายนี้แล้วก็แจ้งว่าเสาไฟฟ้ารหัสอะไร นะครับ ข้อมูลมันอยู่ที่กองช่างเขาก็สามารถที่จะไปช่วยได้ ออกใบเสร็จให้หรืออะไรให้ หรือว่าแจ้งว่าได้รับแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันจะเพิ่มความสะดวกสบายในการที่ต้องเดินทาง เราต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยการเดินทางในเขตเทศบาลเมืองน่านเนี่ย
นะครับ ในส่วนของหมวดหมู่นี้เนี่ยอย่างเช่นการขอใช้รถเพื่อรับส่งผู้ป่วยโรงพยาบาลน่านนะครับ ขั้นตอนวิธีการพอคลิกเข้าไป ถ้าคลิกเข้าไปว่าเอ๊ะของท่านหน้าบ้านเสีย ตรงนี้ก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ใส่รหัสเสาไฟฟ้าไป ระบบหลังบ้านของเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้ทำการมีแผนที่เสาไฟฟ้าที่เป็นโคมไฟเนี่ยทุกต้นนะฮะ
หมู่บ้าน ครับ สามก่อนท่านสมพรสุ